สวัสดีครับ วันนี้เราจะพูดถึงเรื่องที่ดูเหมือนง่าย แต่มีชั้นลึกทางจิตวิทยา ซ่อนอยู่เบื้องหลัง นั่นคือ วันเกิด ในสังคมของเรา วันเกิดถูกมองเป็นวันสำคัญที่ควรจะมีการฉลอง มีเค้ก ของขวัญ และคนมารวมตัวกัน แต่คุณเคยสังเกตไหมว่า มีคนไม่น้อยที่ดูเหมือนไม่สนใจวันเกิดของตัวเอง พวกเขาปฏิเสธการฉลอง ไม่อยากให้ใครจำ และพยายามทำให้มันเป็นเพียงวันธรรมดา คุณอาจคิดว่าทำไมพวกเขาถึงเป็นแบบนั้น หรือบางที คุณเองอาจเป็นคนแบบนี้ และรู้สึกว่าตัวเองแตกต่างจากคนอื่น วันนี้เราจะสำรวจจิตวิทยาเบื้องหลังคำว่า birthday indifference ความไม่สนใจวันเกิด อย่างลึกซึ้ง เพื่อเข้าใจว่าทำไมบางคนจึงเลือกไม่ฉลอง และที่สำคัญคือ นี่ไม่ใช่เรื่องผิดปกติ คนที่ไม่ฉลองวันเกิด ไม่ใช่คนไม่มีอารมณ์หรือเย็นชา ในทางกลับกัน พวกเขามีอารมณ์ที่ซับซ้อนซ่อนอยู่ข้างใน งานวิจัยชี้ว่า คนกลุ่มนี้มักรู้สึกหกอารมณ์ลึกซึ้งที่สำคัญ อารมณ์ที่หนึ่งความเหงา แม้ว่าการไม่ฉลองเป็นการตัดสินใจของตัวเอง แต่มันอาจนำมาซึ่งความเหงาทางอารมณ์ นี่คือความรู้สึกว่างเปล่า แม้อยู่ท่ามกลางคน เพราะคนรอบข้างไม่เข้าใจเหตุผลของการเลือกนั้น อารมณ์ที่สอง ความเฉยเมย ดูเหมือนเป็นกลาง แต่จริงๆ คือการยอมรับว่าวันนั้นเป็นเพียงวันธรรมดา ไม่มีความตื่นเต้นหรือความผิดหวังสำหรับบางคน ความเฉยเมยนี้ไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นการยอมรับความจริงอย่างสงบ อารมณ์ที่สามความเป็นอิสระ เมื่อตัดความคาดหวังเรื่องการฉลองออกไป พวกเขารู้สึกเป็นอิสระ ที่จะใช้วันนั้นตามต้องการ จะอ่านหนังสือ เดินป่า นอน หรือเพียงนั่งเงียบๆ สิทธิในการเลือกนี้ให้อำนาจและความสงบ อารมณ์ที่สี่ การไตร่ตรอง วันเกิดมักเป็นจุดให้ย้อนมองปีที่ผ่านมา แต่คนที่ไม่ฉลองเลือกใช้เวลาสงบเพื่อไตร่ตรองเป้าหมายที่ผ่าน และสิ่งที่อยากทำต่อไป ความเงียบช่วยให้พวกเขาคิดได้ลึกกว่าการเฉลิมฉลองแบบผิวเผิน อารมณ์ที่ห้า ความวิตกกังวล วันเกิดสามารถสร้างแรงกดดันได้ ต้องมีความสุข ต้องฉลอง ต้องอยู่ท่ามกลางคนสำหรับบางคน ความกดดันนั้นหนักหน่วง การไม่ฉลองจึงเป็นวิธีการจัดการกับความวิตกกังวล เพื่อให้ได้ความสงบกลับคืนมา และอารมณ์ที่ หก คือการยอมรับ และสุดท้ายคือการยอมรับตัวเองและเส้นทางชีวิต พวกเขาไม่ต้องการการยืนยันจากสังคมว่าพวกเขาสำคัญ เพราะพวกเขาเชื่อว่าทุกวันมีคุณค่าในตัวมันเอง นอกจากนี้งานวิจัยพบว่า คนที่ไม่สนใจวันเกิด มักมีลักษณะเด่นเจ็ดประการที่สะท้อนบุคลิกภาพและค่านิยมของพวกเขา คุณลักษณะที่ หนึ่ง ความเป็นผู้ใหญ่ พวกเขามั่นใจในตัวเอง ไม่ต้องการการยืนยันจากภายนอก และเข้าใจว่าคุณค่าของตัวเองไม่ได้ขึ้นกับการถูกฉลอง คุณลักษณะที่สอง ให้ความสำคัญกับช่วงเวลาที่มีความหมาย แทนที่จะรอวันเกิด พวกเขาชื่นชมช่วงเวลาที่มีความหมายในชีวิตประจำวัน เช่น การสนทนากับคนที่รัก หรือการทำงานที่มีคุณค่า คุณลักษณะที่ สาม ความสบายใจกับความตาย พวกเขายอมรับการแก่และความตายอย่างสงบ ไม่ปฏิเสธความจริงนี้ แต่เลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย คุณลักษณะที่ สี่ ระดับวัตถุนิยมต่ำ ของขวัญและวัตถุไม่ใช่สิ่งสำคัญ พวกเขาให้คุณค่ากับประสบการณ์ ความสัมพันธ์ และความรู้สึก มากกว่า คุณลักษณะที่ ห้า ความเห็นอกเห็นใจสูง พวกเขามีความเห็นอกเห็นใจต่อผู้อื่น เข้าใจว่าคนแต่ละคนมีวิธีเฉลิมฉลองที่แตกต่างกัน และไม่คาดหวังให้ผู้อื่นทำเพื่อพวกเขาเสมอไป คุณลักษณะที่ หก การชื่นชมความสันโดษ พวกเขาไม่กลัวการอยู่คนเดียว และใช้เวลานั้นเพื่อสำรวจ เข้าใจ และพัฒนาตัวเอง คุณลักษณะที่ เจ็ด ความเป็นตัวของตัวเอง พวกเขาไม่ได้ทำตามบรรทัดฐานทางสังคม เพื่อให้คนอื่นพอใจ แต่เลือกเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริง แล้วเรามาดูเหตุผลทางจิตวิทยาเบื้องหลังการไม่ฉลองวันเกิดกันบ้าง เหตุผลแรก ความทรงจำเชิงลบจากวัยเด็ก ประสบการณ์ไม่ดีในวัยเด็ก เช่น ถูกลืม ถูกลงโทษ หรือวันเกิดที่เจ็บปวด อาจทำให้คนหลีกเลี่ยงการฉลองตลอดชีวิต เหตุผลที่ สอง บุคลิกภาพเก็บตัว หรือ introvert คนเก็บตัวไม่ชอบเป็นจุดสังเกต การเป็นกลางในวันเกิดจึงช่วยลดความเครียดและความกดดันทางสังคม เหตุผลที่ สาม ความเชื่อส่วนตัว ศาสนา หรือวัฒนธรรม บางคนไม่ฉลองด้วยเหตุผลทางค่านิยมหรือความเชื่อ ซึ่งเป็นการตัดสินใจที่มีความหมายส่วนบุคคล เหตุผลที่ สี่ ความท้อแท้จากเป้าหมายชีวิต เมื่อใกล้วันเกิดหลัก เช่น สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ ปี บางคนอาจทบทวนเป้าหมาย และรู้สึกท้อแท้หากยังไม่ถึงตามที่ตั้งไว้ จึงไม่อยากฉลอง เหตุผลที่ ห้า การเปลี่ยนแปลงชีวิต การสูญเสีย การเจ็บป่วย หรือประสบการณ์หนักหน่วง สามารถเปลี่ยนวิธีมองวันเกิดได้ถาวร ผู้เชี่ยวชาญอย่างดรเรบเบคคาเรย์ชี้ว่า การไม่ฉลองวันเกิดไม่ใช่เรื่องผิด หรือสิ่งที่ต้องแก้ไข แต่เป็นการตัดสินใจส่วนบุคคลที่มีรากฐานทางจิตวิทยาอย่างชัดเจน ดรเรย์ยังให้คำแนะนำสำหรับผู้ที่อยากเปลี่ยนมุมมองต่อวันเกิด ดังนี้ หนึ่ง. ใช้ความกตัญญูเป็นจุดเริ่มต้น เพื่อเห็นคุณค่าของการมีชีวิตอีกปี สอง. ยอมรับความสำเร็จของตัวเองที่ผ่านมาบ้าง บางครั้งเราลืมว่าเราได้ทำอะไรสำคัญไปแล้ว สาม. ขอบคุณตัวเองที่ยังมีชีวิตและเติบโตจากอดีต สี่. ปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่จำเป็น เวลาเป็นของคุณและไม่จำเป็นต้องเหมือนใคร สรุปว่า การไม่สนใจวันเกิด ไม่ฉลอง และทำให้มันเป็นวันธรรมดา ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือผิด มันสะท้อนคุณลักษณะเชิงบวก อย่างความเป็นผู้ใหญ่ การให้ความสำคัญกับความหมาย ความเห็นอกเห็นใจ ความสันโดษ และความเป็นตัวของตัวเอง สิ่งสำคัญคือ ให้เคารพความแตกต่างของแต่ละคน บางคนมีความสุขกับการฉลอง บางคนมีความสุขกับการเป็นวันธรรมดา ทั้งสองแบบต่างมีค่าเท่าเทียมกัน ดังนั้น หากคุณเป็นคนที่ไม่อยากฉลองวันเกิด ไม่อยากให้ใครจำ หรืออยากให้มันเป็นแค่วันธรรมดา ไม่เป็นไร คุณไม่ได้ผิด คุณเพียงแค่เป็นตัวของตัวเอง และนั่นคือสิ่งที่ดีที่สุด ขอให้คุณได้ใช้วันของตัวเองด้วยความสงบ ความหมาย และการยอมรับในตัวเอง